แสงไม่พอ วันนี้ไปเข้ามอมาทุกคน ไปเอาใบจบ เรียกว่าใบจบไหม เรียกว่า หนังสือรับรองวุฒิการศึกษานะ ยังไม่ได้แกะดูเลยนะ ไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปใช้ยังไงนะ ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วเพิ่งได้เข้าไปนะ อ้าว นี่นะคะ อ๋อ มีเป็นภาษาอังกฤษด้วย อุ้ยสวยอยู่นะภาษาอังกฤษ ว้าย ก็ เหมือนจะไม่มีอะไรเยอะนะ เหมือนจะมีแค่นี้ โอเค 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 เฉลี่ย เฉลี่ยสะสม นี่มันเรียกว่าใบจบจริงๆใช่ไหม ใบวุฒิการศึกษา ดู นี่นะ รึบเอาไปเร็วๆนะคะ เพราะว่า รืดโอเคจบ คือจริงๆวันนี้ว่าจะไปกินยำยูป้าในมอด้วยแหละ แต่ว่า อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ ก็ตั้งใจไปเอา ใบเนี้ย ตั้งแต่วัน 12 พอดีว่าตัวเอง มันเป็นอาการปวดหัวแล้วก็ มีความรู้สึกว่า ยังไม่ถึงเวลาไป <laughs> จริงๆเขาให้ตั้งแต่ 28 สิงหาแล้วนะ <laughs> ตายเลย ไม่น่าออกมาเลย เอาเขาเก็บไว้ที่เดิมก่อนได้ไหม เก็บได้ไหมลูก ดีนะไม่เปิดอยู่ที่มออ่ะ มันจะมีทรงนี้ใช่ไหม โอเค มาเรามาคุยกันนิดนึงดีกว่า ตั้งแต่จบมายังไม่ได้ใช้ใบนี้เลยนะคะ งานที่ทำอยู่เป็นการใช้ connection ส่วนตัว <laughs> ก็4 ปีแล้ว 4 ปีที่ผ่านมา มันหายเหนื่อยนะคะ มันหายเหนื่อย เราว่าเรื่องของการรับปริญญานี้น่าจะเป็นเรื่องของการ celebrate ละ มัน น่าจะเสร็จสิ้นในเรื่องของเรียนจบนะคะ 4 ปีปริญญาตรีนะ ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ คงจะต้องบอกกับทุกคนว่า จริงๆมันเป็นอะไรที่เราเฝ้ารอมานานนะมากๆนะคะ แล้วก็พยายามทำให้มัน ไม่มีปัญหามากที่สุดในเรื่องของการเรียน ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมานะ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นบทพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในชีวิตว่า โอเคนะวันนี้เดินมาถึงช่วงวัยทำงานแล้วนะคะ ในฐานะของคนที่คิด ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ทั้งหมดของช่องเนี่ย ก็คงคิดว่าคงจะได้เห็นอะไรที่ยังไม่เคยเห็น ซึ่งจริงๆงานที่ผลิตออกไปตอนนี้นะคะ มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งของ ชีวิตยังจะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะที่ยังคงจำเป็นที่จะต้องเล่าแนะนำนะคะที่สามารถที่จะบอกและให้ทุกคนสนับสนุนได้ก็คือติดตามนะเอาเป็นว่าไม่ต้องติดตามใน YouTube หรือว่าไม่ต้องติดตามใน Instagram ก็ได้นะคะ แต่ว่าติดตามชีวิตของเราไปให้ดีๆแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่า มันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะคะ เอาความมั่นใจมาจากไหนวะ คิดว่าคงจะได้เข้าไปสู่ในระบบการทำงานแบบปกตินะคะ ก็คือ ที่ไม่ใช่ work from home นะคะ ก็คงจะมีวันนั้นอยู่นะทุกคน อาจจะได้เห็นเราในมูดที่จริงจังมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้หรือไม่ได้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วนะคะ คงจะต้องใส่สูทผูกไทมานั่งคุยกันนะเอาปะแบบนั้นดีไหม ในส่วนของ YouTube เนี่ยเราไม่ได้รีบนะทุกคน พยายามที่จะรันให้มันเสร็จนะภายใน จริงๆอะ คิดว่าที่ตารางวางแผนออกมาเนี่ยก็คือภายในปีนี้นะคะให้เสร็จแต่ เหมือนจะไม่ทันนะมันเร็วมากนะคะ แต่ว่านั่นแหละมันยังไม่ถึงเป้าหมายนะตั้งชื่อช่องมาแล้วนะคะว่า am I สุรภาก็เลยแบบว่าไม่อยากจะเปลี่ยนทิศทางของช่องจากแนวทางเดิมมากนักนะคะ ปรับได้แต่ไม่อยากเปลี่ยนนะคะ ก็ปรับให้มันมีสิ่งที่มันควรจะมี แต่มันก็ยังเป็นตัวเราอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเป็นห่วง เผื่อหลายคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยทำหนักจังเลย ไม่หนักนะคะ ไม่หนัก ถ้าหนักเนี่ยจะไม่ได้มาคุยกันแบบนี้ ถ้าหนักเนี่ยจะเงียบหน้าหายตาไปเลย แต่ว่าเรามาคุยกันบ่อยนะคะ เราเห็นตัวตนเราเห็นทัศนคติกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ จริงๆเหมือนเป้าหมายในชีวิตไม่มีอะไรเยอะมากเลยตั้งแต่เรียนจบมาเพิ่ง22แล้วมันก็เป็น22ที่มันรู้แล้วว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไร เพียงแต่กำลังดำเนินการในการทำสิ่งนั้นอยู่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราคิดว่านะตอนนี้เราคงไม่ได้กลัวอะไรในอนาคตสักเท่าไหร่ ก็ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพอสมควรนะกับการแลกเปลี่ยน อะไรหลายๆอย่างนะ